ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับกับตัว TRITON Double Cab นะครับระหว่างตัว Athlete นะครับผมกับตัว Ultra นะครับราคาต่างกัน 98,000 บาทนะครับผมแต่ออปชั่นมันต่างกันอย่างไรเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ตัว Ultra เลยนะครับผมเราจะเริ่มดูตั้งแต่ตัวท็อปของตัวกระบะเลยนะครับผมจริงๆตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับแต่ตัว Athlete จะเป็นตัวที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมด้านหน้านะครับผมของตัว Ultra นะครับผมจะเหมือนกับตัว Athlete นะครับผมแต่จะแตกต่างกันที่สีนะครับผมตัวสีกระจังหน้าของโครเมียมตัวนี้นะครับที่เป็นตัว C นะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับและตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟตัดหมอกนะครับผมจะเหมือนกันนะครับผมออปชั่นต่างๆที่ตัว Ultra ได้ Athlete จะมีหมดเลยนะครับผมเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมแล้วก็ตัวระบบช่วยเบรกนะครับผมจะมีให้เหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์เขาจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมตัว Athlete มีแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดมีเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนของด้านหน้านะครับทุกอย่างส่วนใหญ่จะเหมือนกันต่างกันแค่ตรงสีนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับผมที่ตัว Ultra นะครับจะเป็นสีดำตัว Athlete นะครับผมจะเป็นสีตามตัวรถนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูที่ Athlete นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันแตกต่างกันที่สีนะครับกระจังหน้าตัวนี้สีส้มตามสีเลยนะครับผมแล้วก็จะมีช่องลมที่เป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะครับเซ็นเซอร์มีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยกระจังหน้าของเขานะครับของ Athlete นะครับจะเป็นสีดำเงาแต่ถ้าเป็นของ Ultra จะเป็นสีออกเงินเงินนะครับผมแล้วก็ต่างกันที่ตรงนี้ครับแต่ว่าคันนี้จะเป็นคันที่ตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับตัวโลโก้ Mitsubishi TRITON มีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคันนู้นก็จะตกแต่งตัวโลโก้สีเงินเพิ่มเข้าไปนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่แตกต่างก็คือภายในห้องเครื่องนั่นเองนะครับผมตัว Athlete นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเช่นเดียวกันเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว Ultra นะครับผมแต่ว่าของเขาจะเป็นตัวเทอร์โบคู่นั่นเองในตัว Athlete นะครับผมทำให้แรงม้าของเขานะครับอยู่ที่ 204 แรงม้าเลยแรงม้ามากกว่าตัว TRITON Ultra นะครับเพราะว่า TRITON Ultra จะแรงม้าอยู่ที่ 184 แรงม้าตัวนี้แรงม้ามากกว่ากินน้ำมันมากกว่าแต่ว่ากำลังให้เยอะกว่าครับผมอยู่ที่การเลือกใช้งานของลูกค้าเลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนั่นเองโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านข้างนะครับผมอยู่ตรงกลางเลยเทียบซ้ายขวาให้เลยนะครับผมตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับผมตกแต่งเพิ่มเติมในตัว Athlete เป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำเงาเป็นสีมาจากโรงงานเลยนะครับผมล้อนะครับผม4ล้อแตกต่างกันที่สีนะครับตัว Athlete นะครับผมสีจะเป็นสีดำเงาแต่ถ้าเป็นตัว Ultra จะเป็นสีกาไฟนั่นเองนะครับผมแต่ลายเดียวกันสเปคยางเดียวกัน Bridgestone เหมือนกันนั่นเองนะครับโอเคและตัวบันไดข้างนะครับผมบันไดข้างของทั้งคู่นะครับรูปทรงเหมือนกันแตกต่างกันที่ตัวสีด้านล่างนิดเดียวสี Ultra จะเป็นสีออกเงินนะครับสีตัวนี้จะเป็นสีกาไฟนั่นเองนะครับทำให้ตัว Athlete มันดูสปอร์ตกว่านั่นเองแล้วก็กระจกมองข้างสีดำเงาสีโครเมียมนะครับผมรวมถึงมือเปิดก็จะแตกต่างกันที่ตัว Athlete จะเป็นเน้นสี two-tone นะครับแล้วหลังคานะครับตัว Athlete มีราวหลังคาติดตั้งมาให้จากโรงงานตัวนี้สามารถติด rack เพิ่มได้แต่ตัว Ultra จะไม่มีนะครับจะเป็นคิ้วยางนั่นเองนะครับกล้องมองภาพรอบคันมีให้เหมือนกันชัดเจนทั้งคู่นะครับสเปคเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ทางด้านข้างก็จะมีเพิ่มเติมที่ตัว roll bar ของแท้ Mitsubishi ที่ติดตั้งมากับตัว Athlete นะครับตัว Ultra จะไม่มีตัวนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัว Athlete ได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้านหลังตัว Athlete นะครับผมมีสปอยเลอร์เหมือนกันนะครับผมมีไฟเบรกตัวที่ 3 เหมือนกัน แตกต่างกันที่ตัวมือเปิดตัวนี้จะเป็นสีดำเงา ตัว Ultra เป็นสีโครเมียมนะครับโลโก้มีเหมือนกัน แต่ว่าจะติดตั้งสติกเกอร์เพิ่มเติมคำว่า Athlete เพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับผมตัวพื้นหลังของเซ็นเซอร์จะเป็นสีดำเงาในตัว Athlete นะครับตัว Ultra จะเป็นสีเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพามาชมที่ตัวออปชันภายในครับว่าเขามีแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ภายในนะครับผมพวงมาลัยจะเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่ตัว Athlete นะครับผมจะมีระบบ Cruise Control แบบ Adaptive ให้นั่นเอง หรือว่าระบบที่ไหลตามข้างหน้านั่นเองนะครับจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับผมแต่ตัว Ultra จะไม่มีนะครับผมหน้าจอเรือนไมล์เหมือนกันนะครับผมมีหน้าจอดิจิตอลตรงกลางเหมือนกัน จอกลางมีให้เหมือนกันนะครับผมสเปคเดียวกันกล้องรอบคันชัดเจนนะครับผมเป็นกล้องใหม่ที่ Mitsubishi ติดตั้งมาให้ให้ภาพคมชัดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมพร้อมเส้นกะระยะให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ภายในนะครับผมตัวผ้าหลังคาด้านบนนะครับตัว Athlete จะเป็นสีดำนะครับแต่ถ้าตัว Ultra จะเป็นสีเบจนะครับผมอันนี้ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน แล้วก็ตัวเบาะนะครับ Athlete นะครับผมจะเป็นเบาะดำส้มนะครับเป็นเบาะ Alcantara นะครับผมตัวนี้ดูจากเนื้องานนะครับผมตัว Athlete ก็เบาะเขาจะดูทรงสปอร์ตมากกว่านั่นเอง แต่ถ้าเป็นตัว Ultra จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมแต่ว่าสะท้อนความร้อนให้นั่นเอง แต่ตัว Athlete ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเป็นเบาะ Alcantara อยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเลยนะครับเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับผมลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงครับตัวนี้ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเหมือนกันนะครับผมมีปุ่ม max cool ปุ่มออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ระบบความปลอดภัยภายในก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ มีถุงลมให้ 7 ลูกเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ Athlete นะครับผมจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือสามารถเชื่อม Mitsubishi Remote Control ได้นะครับผมสามารถเปิดแอร์สตาร์ทรถได้นะครับผม ตัวนี้ในตัว Ultra จะไม่มีนะครับ ระบบนี้คือดีมากๆ มาพร้อมกับปุ่ม SOS ที่ด้านบนด้วยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเกิดเหตุฉุกเฉินยางแตกยางแบนหรือว่ารถเสีย สามารถเรียกบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงของ Mitsubishi ได้นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าบางท่านไม่รู้นะครับว่ารถของท่านมีนะครับ เราสามารถกดเรียกที่ด้านบนได้เลยนะครับ โอเคครับ ท่านใดที่รับชมมาถึงจุดนี้แล้วนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันนะครับผม หรือว่ากดติดตามกันนั่นเอง ใครมีคำถามใดๆนะครับผมสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าอยากสอบถามโปรโมชั่นราคาการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.